สนับสนุนข่าวโดย The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อวันที่ 25 กันยายน ที่โดมอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองหนองปรือ คุณลีน่าเชน พร้อมด้วยทีมไทยแลนด์สู้ๆ ได้นำข้าวกล่อง พร้อมด้วยสิ่งของอุปโภคบริโภค นำมามอบให้แก่ประชาชนชาวหนองปรือ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยภาวะวิกฤตในปัจจุบัน โรคโควิด-19 ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศยังไม่ฟื้นตัว ประชาชนยังคงต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในการดำรงชีพ โดยเฉพาะการจ้างงานที่มีอัตราลดลง และยังพบว่าอัตราการเลิกจ้างกลับมีเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสถานประกอบการต่างๆ ทยอยปิดตัวลงอย่างชั่วคราว ส่งผลให้มีการปลดพนักงานออก ประชาชนจึงขาดรายได้มาเลี้ยงครอบครัวเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ พร้อมให้กำลังใจแก่ชาวบ้านในพื้นที่หนองปรือ ทีมไทยแลนด์สู้ๆ จึงได้นำข้าวกล่องจำนวน 400 ชุด พร้อมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมหวานและน้ำดื่ม มามอบให้แก่ประชาชน ซึ่งชาวบ้านต่างก็เดินทางมารอรับสิ่งของกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมให้ความร่วมมือในการสวมแมสปิดปาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเป็นอย่างดี ตามที่เทศบาลเมืองหนองปรือได้มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือ
แนะนำที่ดีมากนะคะว่าวันนี้ค่ะ เราก็มีการท่านที่มารับเนี่ยท่านจะต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีแมสค่ะ
อันนี้ไข่ดาวไม่ใช่ไข่เจียว
ค่ะ